สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ก็ อยู่โรงแรม Friendly Park Hotel นะครับนะฮะก็ เมืองกริกนะครับ อยู่ทางใต้เบตงลงมานะฮะก็เป็นห้อง อันนี้ราคา สี่สิบ เหรียญก็ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับ คืนหนึ่งมี Wi-Fi นะฮะอันนี้ถนนเส้นหลักในเมืองนะ นี่ครับ Friendly Park Hotel นะฮะป้ายอยู่ตรงนี้ นี่ครับตอนในเมือง นู่นมีห้างวัดสันด้วย นะฮะ นี่ก็เป็นห้องน้ำ แล้วก็ นี่มีสบู่ผ้าเช็ดตัว มีน้ำดื่มมาให้ครับดื่มน้ำดื่มมาให้ อ่าแล้วก็มี เตียงสองเตียงนะครับทีวี แล้วก็แอร์นะครับแอร์เป็นแบบติดตั้ง ในตัวต้องเปิดนะ เปิดนะ อ่า เปิดก็ปรับอุณหภูมินะฮะ แล้วก็มีพัดลมบนเพดานนะครับ แล้วก็มีโต๊ะทำงาน โอ้ชอบดีครับที่นี่ ดู สะอาดโล่งๆดีนะฮะ ก็พักตรงนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเข้าไปที่ เบตงนะครับ ไปเป็นกาลันฮูลูแล้วก็เบตง แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai YouTube ครับ สวัสดีครับ